เรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมสสลุงเก้ง สสณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์ จากกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มเปราะบางนะครับพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้ผมขอมาแถลงข่าวนะครับในเรื่องกรณี การ ใช้กำลัง ของทุกหน่วยงานนะครับ เกือบ300ท่าน วิธีการ ที่แก้ปัญหาของรัฐ ที่วิสาหกิจชุมชน ม่อนแจ่ม ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ทุกท่านครับ ประเด็นที่ผมอยากแถลงข่าวและหารือ ส่ง ความคิดเห็น ไปให้ท่าน นายกรัฐมนตรีที่รักษาการหรือรักษาการนายกรัฐมนตรีขณะนี้ที่ดูแลนะครับกำกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประเด็นแรกคือ ผมไม่สบายใจครับและมีความกังวลว่า วิธีการนะครับการแก้ปัญหาของรัฐ ในวิกฤตโควิดแบบนี้การนำกองกำลังนะครับสรรพกำลัง หลายร้อยคนนะครับไปแก้ปัญหาหรือท่านกำลังจะไปสร้างปัญหานะครับวิธีแก้ปัญหามันมีวิธีอื่นอีกเยอะแยะ ชุมชนบ้านม่อนแจ่มชุมชนม่อนแจ่มนะครับเป็นชุมชนที่ ทำตามนโยบายการท่องเที่ยวของรัฐส่งเสริมการท่องเที่ยวนะและเป็นการ ได้ผลและก็ ชาวบ้าน นะครับมีการร่วมมือเป็นอย่างดีนี่คือความสำเร็จของนโยบายของรัฐด้วยซ้ำไปแต่มาวันหนึ่งนะครับการนำกำลังแบบนี้วิธีการแบบนี้ที่จะไปทุบทำลายสิ่งที่รัฐเป็นผู้ ริเริ่มส่งเสริมนั่นคือการแก้ปัญหาหรือไม่นี่คือความกังวลของผมนะครับ ประเด็นที่สองนะครับการอ้าง ว่าเจ้าหน้าที่ที่ไป อ้างข้อกฎหมาย กฎหมายที่กำลังไปอ้างนั้นคือกฎหมายกดทับประชาชน คำถามมา คือความยุติธรรมที่ประชาชนจะได้หรือไม่นะครับการอ้างข้อกฎหมายนะครับชาวบ้าน ชุมชนนี้อยู่ก่อนนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2400 กว่านะครับ ระยะเวลาเพียงพอหรือไม่นะครับที่จะยืนยันว่าเป็นชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมตามรัฐธรรมนูญมาตรา 70 นะครับ ตรงนี้ ผมจึงขอวิงวอน ร้องขอข้อเสนอแนะต่อผู้บริหารสูงสุดของประเทศ ว่าการส่งเสริมและคุ้มครองชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์นั้น ท่านกำลังส่งเสริมหรือท่านกำลังขึ้นไปทำลายกันแน่ครับประเด็นสุดท้ายครับ เป็นคำถามที่ถามมาจากชาวบ้าน ถามมาที่ผม ผมก็อึ้งไม่รู้จะตอบยังไงท่านสสครับ เราคือคนไทยหรือไม่ รัฐมองเราคือคนไทยหรือไม่นะครับ สิทธิ์ของความเสมอภาคทำไมม่อนแจ่มทำได้นะครับทำไม่ได้ในตอนนี้นะครับ เริ่มแรกให้ทำได้นะครับ ตอนนี้ให้ทำไม่ได้ แค่โฮมสเตย์นะครับ บ้านพักเล็กๆ ให้ผู้ที่มาเยือนนะครับ ได้มาพักผ่อน และมีโอกาสรับรู้ถึงวิถีชีวิตของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ เพียงแค่เศษเสี้ยวเงินเล็กๆ 4-5 หลังแค่นั้นเอง กับในทางตรงกันข้ามนะครับ ชายฝั่งทะเลที่สร้างกันใหญ่โตนั่นยังอยู่ไม่มีการทุบทำลาย คำถามคือรัฐไทยจะส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์อย่างไรครับ โอกาสต่อ